พี่น้องตอนนี้กำลังสิออกไปส่งน้องขอดอยู่ปากทางพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ
ไม่ถอดแม็กเลย
บ่ถอดว่าเป็นหยังหิวเอาของกล่องเฮ้ยกล่องหยังเนี่ยของผากเนาะ
ของผากมาแต่นอกพุ่นแหละ
อย่าไปถิ่มคองเด้อข้าแต่นอนเขาจะเอาคองลงบ่ฮู้เมื่อน่ะตายแล้ว <laughs> เสื้อผ้าบ่เอาบ่กระเป๋าเสื้อผ้าน่ะป้าอยู่หน้าเลย บ่ว่าที่3 มื้อใส่ตัวเก่าเนาะ <laughs> ปะออกไปส่งอยู่ปากทางพี่น้องเอ้ยไปรอรถอีกอันเนยไปเนย หรือว่าอันเนยสิลินนะอ้าย บ่ลิ้นว่าซั่น สภาเอาไปถ่ายแม่เพิ่นก็ ซ่อมเบิ่งลูกชายคือสิโล่งเลยแหละเนาะ ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆไปหาเงินหาคำ สบายตาเนาะล่ะวะ <laughs> สบายหูสบายตาว่าซั่น <laughs> สบายดีไหมสบายดีป้าลุงนะไหม เอาไหม ลุงเพิ่นเบิ่งอยู่ได้นี่นะเบิ่งน้องอึ่งว่าซั่นสบายดีนะไหม
ยกมือขึ้น
เอ้ยตายเลยอาย บ่ทอน้องยิ้มซ้ำใส่น้องยิ้มไปทางใดเลย อันนี้ได้สบายดีป้าลุงไหมไว้ ไปส่งไอ้ขอดไปมาส่งระบ่าว
สบายดีป่าลุง
เธอพากันซ้อมเรียนใส่ลายอยู่พี่น้อง ลูกชายเพิ่นสิไป
ว้าเฮ้ยฟ้าเดี๋ยว
กรุงเทพ <laughs> ไปป้าเลยเด้อบัดนี้เด้อ อ้ายไปป้าละบัดนี้ ตอนนี้กำลังออกจากบ้านพี่น้อง โอ้ยเข้มไปดีหลายๆคนก็เติมก็มาได้ว่าใช่ พี่น้องข้ามเมาเลยห้ามไปเปลี่ยนสีได้น้องคอร์สเหรอ
เออบ่เปลี่ยน
เอาสีเก่าได้แล้ว
เก่าแล้วจ้า
โอ้สีนี่ทายากเด้อ
โอ้ย สีนี่แหละครับเนี่ย
กำลังเดินทางพี่น้องไปส่งน้องขอด กับอันนี้ สามคน
ป่าลุง
โอ้ทางกับเปื้อนเปื้อน
แต่เพื่อ ไปได้
มีคนพาเลาะแต่บาดนี้มาว่าเรา
มาแล้ว ถ่ายต้องการมาแล้ว
เก็บเงินเก็บคำเนาะตั้งใจหาเงินเด้อใคร เก็บเงินแต่คำละมา มาพาเลยสิอีกจะบาท น้องขอดพี่น้องเอ้ย อุ้ยบ่ว่าแต่บ้านน้องขอดบ้านไผคือกันละคะแนน
ชะนีป่า
ดังๆ
ชะนีป่า
กินฮอดป้า สนี่
ป่า
ได้กินฮอดป้าสนี่กันเขามาเบิ่งช่องป้าสนี่เด้อ
ป่าชะนี
นี่ โอ้ย
ทาง
ทาง เร่งลัดมาน่ะโตหูบอกเกือบมาบ่รอดทางน่ะเปื้อนเปื้อน
แค่นี้ยังหลัดหน้า
โอ้ยมาฮอดหน้าเลยสิกลับคืนกับคิงง้อบาดนี้ ก็เลยมาต่อเลย
ใช่มันใกล้
แม่น
ใกล้มันทางเพื่อน
พอแรกๆตั้งคิดว่าพ้นบ่ตกลายมือเลยทางมันอาจสิดีขึ้นนะ ว้ายไปไป อุ้ยเขากำลังเคี้ยวพี่น้องเอ้ย
เขากำลังเคี้ยว เชียร์เพื่อ
ปัญญามนี่แล้วเขาเจ้าก็เลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงงัวแซวแซว
ป้า
นี่
กำลังฮอดบ้านห้วยม่วงพี่น้องตอนนี้
กำลังออกน้ำเอียนนั่น
แม่นก็
ทาง
คุ้มกับพิโลกิโลทางนี่
ไปกรุงเทพ อันนี้ที่ห้า
คิดฮอดไผ
ที่ห้าตะลุง
อันนี้คิดฮอดปลาลูก อันนี้ก็ออกมานำพี่น้องเอ้ยมาส่งน้องขอดไปกรุงเทพ นี่
นี่เด้
<laughs> อุ้ยแบบ แสงก็คือแบบสลัวอยู่นั่งในร้าน รอรถ จะหน่อยรถก็มาแหละ
ชิว
แม่น
เจออะไร
ชิวชิวเอาเนยได้เอาเนยขึ้นไปนั่งน้ำ อันนี้มาส่งอ้ายขอดมาส่งบ่าวขอดไปกรุงเทพ ตอนนี้ยังนั่งรอรถอยู่พี่น้องเอ้ย รถสายทางผ่านหลายคันแหละเพิ่นว่า
ใช่ครับ
10 โมง
อันนี้ก็สิไปนำบ่เอาอันนี้ไปหาปลาลุงหน่อยเด้อ เอาอันนี้ไปหาปลาสนีนำ อันนี้สิไปหาปลาสนีบ่ ฮะ ไปบ่ เว้ามาสุดทางพี่น้องเอ้ยบอกว่าคิดฮอดป้าสนี คิดฮอดป้าสนีป้าสนีไปกรุงเทพปลานางบอกว่าเอาเนยปู่นางที่น่ะ เนยนั่นน่ะ ปู่เอาเนยได้น่ะ เออนี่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 โอ้เรามาอย่างเนาะ จื่อร้านอยู่บ่โอ้บ่จื่อร้านแล้วคะแนนนี่ แม่นอยู่บ่ปู่อีร้อยน่ะ แม่นบ่ แม่นละย่างไปถามบ่ ไปบ่ย่างไปถามมายังวะนี่ ฮะ
เที่ยว
ไปบ่
หลับมาก
เพิ่นอยากเรามาเอา
อยากน้ำ บ่ได้
จ้า
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องหนุกเคียนเด้อพี่น้องเด้อบ่อนลัดรถก็คืออยู่น้องหนุกเคียนเนาะ อยู่ทางดำเลยเพราะว่าบ้านเฮาอยู่อันเส้นทางแบบ
ข้าวหมูกัน
เส้นทางแดงไป
ข้าวหมูมือหนึ่ง
เอาหมูสิมาสู่กันอยู่นี่บ่ เออ
บ่ได้ไปผู้เดียวนะ
เอิ้งเขาเจ้าคือมาผูกงวดใส่แถวนี้เนาะควายเนาะ
เนาะ ผมว่าผมกล้วยข้าเจ้า
หน้าทางเลย <laughs> หน้าทางเลย <laughs> อันนี้เห็นยังอะนะ รอรถพี่น้องจ้าเพิ่นกำลังใส่เสื้ออยู่ตอนนี้
ไม่ค่าหนาไหม
<laughs>
เรียกออกยัง
อืม
ซึ่ง
เออ
ยังกินหน้า
ผมว่าเป็นตาขาแท้
<laughs>
ให้คือนี่นะจะคือ จะ800 ล้านนี่
อ่า
ฮะ
โอ้ยว่าว่าซะ800 ล้าน400ก็พอแล้ว
กูว่านี้มันอาปากงาบงาบอยู่นี่
<laughs> คนใดนี่บ่ เออ
พอจะไปตำรวจรักยี่กลับมา
ต่ออยู่ของย่านว่าบ่มีไผถือ
โอ้ย
ย่านบักเล็กบ่ถือ
อืม
เอาถือกันนะ
เดโมทางขอดไปนำกันพี่น้อง
กูก็บ่ฮู้เนาะกูก็บ่จักที่ตอกมันบ่ได้
ว่าจะไปต้อนเขาอยู่
ไปกันนำไปนำกันสองคนนี่บ่
นี่น่ะเงินเด้
แม่นสองคนสอง
เอ อ
ฮะ
เสี่ยว
เงินเด้
เออสองเสี่ยว
สองคนสองเสี่ยวไปถิ่มกันอยู่อัน
นี่ก็ได้ปูจานได้ซื่อ
กลางทางเด้อ
ไปถึงการทางแล้วแล้วบ่เสียวบ่เคย
เงินบ่เบิดนี่บ่
ปูจานได้
ไป
มีปัญหาเนาะก่อนเออบ่ทิ่มดอกเห็นล่ะ
ซื่อ เพราะมือเขาไม่พ้นบอกยัง
กินกัน
มือเขาคืนมาจะซื้อกุ้ง
ตอนนี้ก็รอรถ ขี่รถสายทางขึ้นไปสวรรณเขต
ได้แล้วไปซื้อกินไปกิน
อาเนยย่านปู่
คือจังว่ามึงว่าตอนน่ะอยู่เฮือนไปไปไปนี่คือว่าฮอดไวแท้
อาเนยย่านปู่จับเมื่อพี่น้องเลย
หากะฮอดนี่ได้นี่
เออ
หากะลงน้ำ
เราบ่เอาดอก
เออพร้อมกัน
อาเนยเขามาหันค่าพี่น้องเลย นางสิเอาหยัง เอาขนมเป็นห่อนี่บ่ ตัวนี้บ่ บ่เอาอมยิ้มจนน่ะแขวเหียน นางได้ขนมแล้ว ตอนนี้น้องคอยก็ยังรอรถคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถยังบ่มาเนาะ ไปยัง สาวน้อย พาสาวน้อยย่างเลาะ เห็นรถยามใดป้ารถว่าซั่น <laughs> นางย่านนั่นปู่นางจับไปนาง จนไม่อยากไป <laughs> พยานปู่เพิ่นจับเมื่อนำ หลังจากส่งน้องขอดแล้วแล้วก็พาอาเนยมาตลาดปากซองพี่น้องไปยังเลย คนหู ทางบ่เปื้อนเด้อโอ้ เออทางเปื้อน อันนี้คือตลาดปากซองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพ่อแม่พี่น้อง พาเนยแวะเข้ามาเบิ่งของกินเล็กหน่อยเนาะแล้วก็สิเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ เนยกินลูกชิ้นบ่ ซื้อลูกชิ้นให้อาเนยพี่น้องเอ้ย
ถามแม่เบิ่ง แม่บ่ได้อยู่หั่นคือบ่ถามแม่นาง
อ่ะเลย นี่ย่างเข้าไปหอดในแล้ว โอ้เบิ่งทางเลยเด้อคุณ <laughs> ไปเลย ย่างโอ้ไปตาม <laughs> เกือบตันหะตามหันข้าเพิ่น <laughs> โดย ย่างเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของขายพวกสะพานหนาแพร่นะพี่น้องเนาะ ย่าง อันนี้มีแต่ผ้าถุงพี่น้องเต็มเลย สวยๆงามๆ เพิ่นจื่อหั่น เสาหงเนาะ ย่างเข้าไปย่างเข้าไปได้ไหม ย่างเข้าไป <laughs> มาส่งน้องขอดไปกรุงเทพแล้วก็เลยแวะมาเลย ไปมื้อนี้ สวยเลยเด้ แล้วก็สิเข้าไปซื้อของอยู่ของกินเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะห้านเพิ่นติดกับ ที่ว่าขายของกินเลยเนาะทางนี้เลยพี่น้อง
คนจีนบ่นี่นะ
<laughs> ลงวัดมาเช้าแล้วก็ไปน้องชิโน่แล้วก็มาพี่เลยบ่ได้ตั้งใจสิมาได้นี่
จีนแล้วติ
<laughs>
กินไหนกว่า
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนายก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี อันมี FC เพิ่นน่ะอันเวลาถ่ายคลิปอย่าจับผมลายเนาะ ก็แบบว่ามัน จังได๋พี่น้องรู้สึกแบบ ว่าปกหูปกตายังมันยงมันยิงแบบนี้นะ <laughs> ก็เลยจับเป็นธรรมดานะพี่น้องเนาะจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้อง